และแล้วก็มาถึงวันนี้จนได้ วันที่เราไม่มีน้ำนมให้ลูกกินค่ะทุกคน มันเริ่มตั้งแต่ที่ฝ้ายไปรับน้องออกมาจากโรงพยาบาล ฝ้ายก็ไม่ค่อยได้ปั๊มนมอีกเลย คือแบบตกรอบในแต่ละวันมากอะฝ้ายก็เลยไปสั่งตัวนี้มากินนะคะ บอกเลยว่าแต่ก่อนอะฝ้ายน้ำนมเยอะมาก อันนี้คือสต็อกน้ำนมก่อนหน้านี้นะคะ คือฝ้ายเป็นคนที่น้ำนมเยอะมาก แล้วก็ปั๊มทีก็ออกมาประมาณ 6 ออน แต่ก่อนฝ้ายจะ 2 ชั่วโมงปั๊มครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ ปั๊มครั้งหนึ่งก็จะได้เต็มถุงประมาณนี้ แต่ดูรอบนี้ดิ ปั๊มเป็นชั่วโมงเลยอะได้มาแค่นี้เองค่ะแม่ๆ ก็รู้แหละว่าความเครียดมันทำให้น้ำนมหาย ก็ไม่อยากจะเครียดก็พยายาม enjoy กับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไปเจอตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวกู้น้ำนม ก็จัดเลยสิคะรออะไร ตัวนี้นะคะจะเป็นเซตทดลองเท่ากับ1ซองมันจะมี 5 แคปซูล ตัวทดลองฝ้ายก็จัดมาเลยค่ะ 2 ซองเท่ากับว่ามันมี 10 แคปซูลมันกินได้ 5 วัน พอลองแล้วรู้สึกว่าแบบน้ำนมมันเริ่มออกก็เลยไปสั่งกล่องใหญ่มาค่ะ อันนี้ประสบการณ์โดยตรงนะคะ อยากแนะนำแม่ๆคนไหนที่แบบว่าน้ำนมหดน้ำนมหายอย่างเงี้ย แนะนำให้ทานตัวนี้เป็นตัวกู้น้ำนม แล้วก็กลับไปปั๊มนมให้ตามรอบที่แม่ๆเคยปั๊มได้นะคะ แรกๆอาจจะได้น้อยหน่อยก็อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งท้อ อันนี้คือปลอบใจตัวเองนะ <laughs> ไม่ได้ปลอบใจแม่ๆ คือพยายามบอกตัวเองว่าอย่าเครียดอย่าท้อ ลูกเรายังต้องการน้ำนมจากแม่เสมอ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝ้ายทานเองบอกเลยว่าน้ำนมมันเริ่มกลับมาจริง มีแม่ๆแนะนำว่าให้ทาน 2 แคปซูลก่อนอาหารเช้า แล้วก็ 2 แคปซูลก่อนอาหารเย็น จัดไปสิคะรออะไร ลูกต้องการน้ำนมเนาะ